ก็สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็จะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วสำหรับเว็บโนเวลนะครับนิยายเรื่องนี้เป็นนิยายที่แฟนคลับได้แต่งขึ้นมานะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผู้แต่งต้นฉบับเลยนะครับเพราะงั้นเพื่อนๆจะเอาไปปนกันไม่ได้นะครับ และจากคลิปที่แล้วไทอาน้องสาวของเทนี่ได้ปรากฏตัวขึ้นมาพร้อมกับจิตสังหารที่รุนแรงเธอได้พูดขึ้นมาว่าสถานการณ์ฉุกเฉินค่ะ Calamity Monster คาเลบริสได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วมันแข็งแกร่งเท่าเทียมกับจอมมารแม้ว่าพี่สาวของเราจะไปหยุดมันเอาไว้แล้วแต่ก็คงจะได้ไม่นานและสถานที่ที่คาเลบริสได้มุ่งหน้ามาก็คือที่นี่ค่ะ พอได้ฟังเช่นนั้นริมุรุและดีอาโบจึงได้เปล่งเสียงออกมาว่าคาเลบริสที่นี่เจ้านายและลูกน้องต่างก็งงงวยเป็นไก่ตาแตกเพราะช่วงที่เขาไม่อยู่ในโลกแห่งนี้คาเลบริสได้ถือกำเนิดขึ้นมา และหลังจากนั้นเทนี่จะได้ช่วยอธิบายอีกครั้งคาเลบริสมีอำนาจที่เหนือน่านฟ้าทำให้กำลังรบที่อยู่บนพื้นดินไร้ประสิทธิภาพค่ะอยากจะให้พวกท่านช่วยเสริมกองกำลังป้องกันและเตรียมกำลังรบที่เหนือน่านฟ้าเอาไว้ค่ะ ริมุรุกับดีอาโบตอบรับคำขอนั้นอย่างงงงวยชื่อของคาเลบริสในยุคสมัยของพวกเขานั้นยังไม่เคยได้มีมาก่อนเลยแต่ว่าจุดที่น่าสนใจก็คงจะเป็นคำที่พูดออกมาว่ามันแข็งแกร่งเท่าเทียมกับจอมมารริมุรุรู้สึกสนใจเพราะว่าตัวของเขาเองก็อยากจะรู้มาตรฐานของคำที่ว่าจอมมารในยุคนี้การถามจากเมลิมช่วยได้มากก็จริงแต่ว่าด้วยความแข็งแกร่งระดับเธอก็คงจะมองคนส่วนใหญ่ว่าอ่อนแอนั่นแหละทั้งริมุรุและดีอาโบก็เหมือนกับเป็นคนหลงยุคที่ไม่รู้อะไรเลยในยุคสมัยแห่งนี้คาเลบริสได้ปรากฏตัวขึ้นมาครั้งแรกในช่วงกิลยกการอาละวาดอย่างบ้าคลั่งของเวดาร่าทำให้พลังงานแกนเวทของเขาได้รั่วไหลแกนเวทที่รั่วไหลออกมาได้ก่อกำเนิดกลุ่มก้อนพลังงานที่จะทำลายล้างทุกสิ่งถือครองพลังมหาศาลแต่ว่าไม่มีความเป็นปัจจัยไม่มีความคิดเป็นของตนเองรู้จักแต่เพียงการทำลายล้างความน่าสะพรึงกลัวที่เหนือน่านฟ้าปีกคู่ใหญ่ที่นำพามาซึ่งความพิบัติเกตนับร้อยนับพันในพุ่งเสียดแทงผู้เป็นเหยื่อของมัน ความน่าหวาดกลัวที่เกิดขึ้นมาจากมังกรวายคังเพราะแบบนั้นมันถึงได้ถูกเรียกว่าคาเลบเดสซึ่งก็หมายถึงวังวนวายคังภายใต้เงื่อนไขของเวลาก่อนที่สิ่งที่ริมุรุเขาไม่รู้จักจะมาถึงการประชุมของผู้บริหารแบบเร่งด่วนจึงได้ถูกประกาศออกไปให้ทราบ และการประชุมก็จะเริ่มต้นขึ้นในอีก10 นาทีหลังจากนี้ตามคำขอของคุณไทอา ในตอนนี้เมืองหลวงริมุรุเรียกได้ว่าเตรียมเข้าสู่สภาวะฉุกเฉินแม้ว่าริมุรุจะสามารถลบสิ่งนั้นให้หายไปได้ในชั่วพริบตาเดียวก็ตามแต่ว่าการได้คิดแบบนั้นแล้วไม่บอกประชาชนเอาไว้ก่อนก็อาจจะแย่ได้หากมีใครเผลอได้เข้าไปอยู่ในสนามรบแล้วได้บาดเจ็บขึ้นมาในขณะนั้นดีอาโบได้พูดขึ้นมาว่าทำอะไรของเจ้าน่ะดีอาโบก็สงสัยจึงได้แฝดเสียงออกมาเพราะอยู่ดีๆเทสทาราซาก็ได้เดินเข้ามาหาแล้วแย่งตัวของริมุรุที่อยู่ในร่างของซาลาไปอุ้มเอาไว้ด้วยตนเอง ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มชื่นบานใจ ผิดกับสีดำแห่งจุดเริ่มต้นที่กำลังโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ เทสทรซ่าได้กล่าวออกมาว่า เอ๋เจ้าไม่รู้อย่างนั้นหรือเจ้าดำ ว่าข้าเป็นเจ้าหน้าที่หน่วยข่าวกรองลับน่ะ เทสทรซ่าได้ตอบกลับไปแบบนั้น และนั่นก็แทบจะไม่ใช่การตอบคำถามเลย แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นการยั่วยุดีอาโบเสียมากกว่า ดีอาโบก็เลยกล่าวออกมาว่า แล้วเรื่องนั้นมันยังไงกันแน่ขอรับ ดีอาโบก็สงสัยและพูดออกมาเช่นนั้น ชิออนเองก็ถามออกมาเช่นกัน นั่นสินั่นสิปกติแล้ว หน้าที่การพาท่านริมุรุไปสถานที่ต่างๆ ก็ควรจะเป็นงานของข้าแท้ๆ ในเวลาแบบนี้ ดีอาโบกับชิออนดันเข้ากันได้ดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยเลย แต่ว่าถ้าจะมาหาเรื่องถกเถียงกันกับเทสทรซ่าแล้วก็ แม้แต่ริมุรุเองก็ยังไม่อยากจะทำเลยด้วยซ้ำริมุรุที่อยู่ในร่างของสลามได้ลองแหงนหน้าขึ้นมาดู แต่เมื่อได้เห็นรอยยิ้มที่แฝงเจตนาร้ายเอาไว้อย่างชัดเจนนั้นแล้ว ก็ต้องกลับมามองทั้งสองคนที่อยู่ตรงหน้าแบบเดิม และเทสทรซ่าก็กล่าวขึ้นมาว่า หน้าที่ของข้าก็คือหน่วยข่าวกรองพิเศษ มีหน้าที่เป็นหน่วยทะลวงฟันในสนามรบ และเช่นเดียวกันนั้น หน้าที่การปกป้องท่านริมุรุก็เป็นหน้าที่ของข้าเช่นเดียวกัน ในตอนนี้ที่พวกเขาได้ประกาศสภาวะฉุกเฉิน การคุ้มกันท่านริมุรุก็คือหน้าที่ของข้าแบบเต็มตัว เทสทรซ่าได้อธิบายอย่างผู้รู้ ซึ่งริมุรุก็จะรู้สึกขัดใจอยู่ตรงที่ว่าคำว่าปกป้องริมุรุก็ถือ ไม่ใช่ว่าประชาชนสำคัญที่สุดงั้นเหรอ เทสทรซ่าได้หันหลังให้กับทั้งสองคนด้วยความสะใจ แล้วเดินอุ้มริมุรุจนไปถึงห้องประชุมได้อย่างสวัสดิภาพ แม้ว่าจะมีการกระทบกระทั่งกับทั้งสองคนนั้นอยู่บางครั้งก็เถอะ เมื่อเทสทรซ่าได้วางตัวริมุรุลงนั่งประจำที่ของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การประชุมแบบเร่งด่วนจึงได้เริ่มต้นขึ้น ด้วยคำประกาศของริมุรุในห้องประชุมก็เช่นเคย บุคคลระดับผู้บริหารเหมือนกับทุกทีนั่นแหละ และในคราวนี้ฟิลเองก็ขอฟังด้วย เพราะเขาเองก็รับรู้ได้ว่าปัญหาในครั้งนี้จะต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ และเขาเองก็คิดถูก คุณไทอาได้บอกว่าคาริริสนั้นได้ตายลงและได้ถือกำเนิดขึ้นมาใหม่อยู่หลายครั้ง ครั้งแล้วครั้งเล่า อสูรอัจฉาที่เป็นกลุ่มก้อนของพลังเวท หากได้วัดดูตามค่าสูงสุดของพลังเวทแล้ว พลังของมันก็เทียบเท่าระดับ rank S แต่ว่าด้วยสติปัญญาที่ต่ำทำให้ความอันตรายของมันนั้นเป็นเพียงแค่ rank A พิเศษเท่านั้น แต่ว่าสำหรับคนปกติแล้วนั้น พลังระดับ rank A บวกเป็นพลังที่น่ากลัว สามารถถล่มประเทศเล็กๆได้เลยทีเดียว อาจจะอยู่ได้ระดับเดียวกันกับพวกเบนิมารุเลยด้วย ไม่สิจากการวิเคราะห์ของอาจารย์ราฟาเอล ความสามารถในการนำทัพ และการปรับใช้ skill การใช้ดาบและอื่นๆอีกมากมาย ทำให้ความอันตรายของเบนิมารุเทียบเท่าระดับ rank S ได้เลยอย่างเฉียดฉิว แต่ว่าทำไมถึงได้มาอยู่ที่นี่กัน ตามที่คุณเทอาได้อธิบายมานั้น คาเลบดิสนั่นเปรียบเสมือนกับเป็นลูกของเวดาร่าหรือว่าจะมาที่นี่เป็นที่แรกเพราะสัมผัสถึงเวดาร่าที่อยู่ในตัวของริมุรุได้กัน คิดได้เช่นนั้นเหงื่อริมุรุก็ได้พลอยหลุดไหลออกมาบนใบหน้าของริมุรุโดยที่ไม่มีใครสังเกตเห็น และราฟาเอลก็แจ้งเตือนขึ้นมาว่า
แจ้งเตือนไม่มีผู้ใดสามารถสัมผัสได้ถึงตัวตนของปัจเจกนาม เวลโดร่าได้จากตัวของมาสเตอร์ เพราะว่าความสามารถกระเพาะของเบลซบิวเป็นมิติที่มีความเป็นเอกเทศ
จากคำอธิบายของอาจารย์ราฟาเอลได้สร้างความโล่งใจให้กับริมุรุมาก แต่ว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่แน่นอนนี่นะ อาจารย์ก็ช่วยแนะนำแผนดีๆมาหน่อยครับริมุรุได้นั่งฟังแผนการของอาจารย์ราฟาเอล ในขณะเดียวกันก็ได้ฟังในสิ่งที่คุณไทอาได้พูดต่อ เหมือนว่าเจ้าคาเลบดิสอะไรนั่นจะไม่ได้มาเพียงแค่ตัวเดียว ที่ตามมันมาด้วยก็คือแมกกาโลดอน สิ่งมีชีวิตแบบจิตที่ไปสิงสู่และยึดครองร่างของเลเซอร์ดากอนหลังจากได้ฟังคำอธิบายแล้วชูนะได้กล่าวออกมาว่าท่านริมุรุขาทำยังไงดีคะชูนะได้ลุกขึ้นมายืนแล้วถามออกมาสว่าไปแล้วก็เป็นเรื่องที่ลำบากใจจะตอบอยู่เหมือนกัน ถ้าต่อสู้ฝั่งของพวกริมุรุก็มีโอกาสชนะมากกว่าก็จริง แต่ว่าความเสียหายที่จะเกิดขึ้น ต่อสภาพโดยรอบก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มี ปกติแล้วริมุรุไม่ชอบสู้รบ เขาได้ชอบเจรจาอย่างเป็นมิตรมากกว่า แต่ว่าการที่คาเลบดิสถูกเรียกว่าเป็นปีศาจร้ายก็คงจะหมายถึงการเจรจากันไม่ได้ด้วยสินะ ในขณะนั้นหลังจากที่เมเลียมได้เห็นท่าทีที่ครุ่นคิดของริมุรุเธอได้กล่าวออกมาว่าว้าฮ่าฮ่า ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะริมุรุเจ้าปลาตนนั้นน่ะไม่ใช่คู่มือของเขาด้วยซ้ำ เมเลียมเธอได้หัวเราะล่าแล้วยืนขึ้นมาพูดด้วยความร่าเริง เธอได้เปลี่ยนอาภรณ์กลับมาเป็นชุดต่อสู้ชุดหุ้มน้อยของเธอที่เธอมักจะสวมอยู่เป็นประจำ เมเลียมจะต่อสู้เหรอเธอแข็งแกร่งก็จริงแต่ว่าไม่ยอมไม่ว่ายังไงก็จะห้ามเอาไว้ให้ได้นั่นคือความคิดของริมุรุ เป็นโชคดีของริมุรุที่เหล่าผู้บริหารก็คิดจะห้ามปรามมาให้เมเลียมเข้าร่วมการต่อสู้ตั้งแต่แรกเพราะภายใต้นามของนายท่านผู้ยิ่งใหญ่แล้วการจะปล่อยให้จอมมารคนอื่นมาจัดการปัญหาของพวกตนเองภายใต้เขตอิทธิพลของพวกเขาเองแบบนี้มันก็น่าจะละอายใจไปหน่อยเพราะแบบนั้นปัญหาที่ริมุรุกังวลจึงได้รับการแก้ไขในชั่วพริบตาเดียวคำสั่งของริมุรุที่หนักแน่นราวกับว่าเป็นคำประกาศสิทธิ์ได้ถูกเอ่ยออกมาเป็นการแบ่งหน้าที่ลิกเรโดเลกูให้เตรียมการอพยพเอาไว้ริมุรุไม่คิดว่าคาเลบเดียจะแข็งแกร่งขนาดนั้น แต่กลัวว่าผู้บริหารจะทำอะไรเกินเลยต่างหาก และที่เหลือก็คือการคัดเลือกคนที่จะลงสนามรบ เกลจะไปคัดออกที่มีความสามารถในการออกศึกมาให้ฮาคุโร่เองก็อยากจะลงสนามรบด้วย เพราะจะไปดูกอบลินไรเดอร์ที่ตนเองได้ฝึกมาว่าไปไกลขนาดไหนแล้ว ที่เหลือก็แค่ผู้บริหารฝ่ายต่อสู้ที่จะเข้าร่วม เรียกได้ว่าพวกเขาก็คือตัวเต็งในงานนี้ก็ว่าได้ บางคนก็เหมือนว่าจะมีลูกน้องเป็นของตนเองอีกทีเดียว น่ากลัวจริงๆ พวกเขาต่างก็ออกจากห้องประชุมไป เพื่อจัดเตรียมในส่วนของแต่ละคน ในห้องประชุมก็เหลือเพียงแค่ริมุรุ ดิอาโบ เททราซาและพวกฟิลเท่านั้น แม้ว่าจะได้ยินแผนการแล้ว แต่ว่าฟิลก็อยู่ไม่ค่อยจะสุขเท่าไหร่ ในตอนนั้นฟิลได้ถามขึ้นมาว่า อีกฝ่ายเป็นอสูรที่แม้แต่ไดแอดก็ยังลำบากในการรับมือเลยนะครับ จะไหวแน่เลยครับ ฟิลได้ถามอย่างกังวล แต่ว่ามันก็เป็นความกังวลที่ไร้ความหมาย ผู้ที่ทำตัวเป็นเลขาทั้ง3คนได้ขำท่าทีที่สั่นกลัวของฟิลอย่างลับๆ แต่ว่าจะโทษพวกฟิลที่กลัวก็ไม่ได้หรอก ยังไงซะพวกเขาก็เป็นมนุษย์ธรรมดา และก่อนที่ริมุรุจะได้ตอบคำถามของฟิลได้มีเสียงพูดขึ้นมาว่า ไม่ต้องกังวลหรอกขอรับ การที่ท่านกังวลก็แปลว่าท่านก็ยังไม่ได้เข้าใจความแข็งแกร่งของพวกเราสินะขอรับ พลังของท่านริมุรุนั้น มีเพียงไม่กี่ตนเท่านั้นที่จะได้ครอบครองมัน ไม่ใช่ริมุรุที่เอ่ยคายความสงสัยของฟิล แต่เป็นพ่อบ้านผู้มากความรู้อย่างดีอาโบแทน คำพูดนั้นได้จุดประกายบางอย่างให้กับเทตอรซาน้อยตัวตนนักในโลกนี้เท่านั้นที่จะได้ครอบครองพลังนั้น นั่นคือคำพูดที่มีความหมายที่กำกวมเกินไป แต่คิดเอาไว้แล้วว่านั่นจะต้องเป็นการหลีกเลี่ยงความหมายตรงๆของคำพูดนั้น พลังที่น้อยตัวตนมากที่จะครอบครอง หากบอกว่าเป็นพลังในระดับจอมมารมันก็พอจะเชื่อได้ แต่ว่าพลังระดับจอมมารที่ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วก็ยังเทียบไม่ได้กับพลังของนายท่านริมุรุในตอนที่ได้เจอกันครั้งแรกเลยด้วยซ้ำ แต่ว่าความคิดบางอย่างได้ผุดขึ้นมาอย่างกระทันหัน เธอได้นึกถึงตัวตนที่โลกนี้จะต้องจารึกเอาไว้ในฐานะเทพเจ้า ตัวตนระดับสูงของโลกใบนี้ที่มีรูปแบบชีวิตทางจิตวิญญาณที่สมบูรณ์แบบที่สุด ตัวตนที่สมบูรณ์แบบในทุกๆด้าน มังกรที่แท้จริง พอรู้แบบนั้นแล้วเทสทาซาจึงได้คิดออกมาว่า อย่างนี้นี่เอง หากอธิบายด้วยเหตุผลนั้นก็พอจะสมเหตุสมผลในความแข็งแกร่งของนายท่านริมุรุของเธอได้ ไม่แปลกใจเลยที่เธอจะพ่ายแพ้อย่างหมดรูป เทสทาซาได้แต่ต้องยืนยิ้มและมองไปที่เจ้านายของตนเอง ที่เก็บงำความลับเหล่านี้เอาไว้กับตนเองได้นานขนาดนี้ และเธอก็เป็นคนที่สองที่รู้เรื่องนี้ แม้ว่าจะเจ็บใจที่เสียรู้เจ้าดำไปหน่อยก็เถอะ ด้วยเหตุนั้นเททราซาได้กล่าวออกมาว่า ใช่แล้วเจ้าค่ะ ท่านริมุรุนั้นเป็นตัวตนที่พิเศษ เหนือยิ่งกว่าจินตนาการของมนุษย์มาก ดังนั้นความกลัวที่ไร้เหตุผลนั้นจงหยุดด้วยเถิดค่ะ เททราซาได้พูดเสริมให้กับคำอธิบายของดีอาโบด้วยรอยยิ้มที่สง่างามเช่นนั้น แต่ว่าดีอาโบก็กลับหันขวับกลับไปมองที่เธอด้วยใบหน้าที่ตกใจ ริมุรุเองก็เช่นเดียวกัน ในใบหน้านั้นก็สื่อความหมายที่ว่ารู้ได้ยังไงกันล่ะเนี่ย ที่อยากจะสื่อแบบนั้นอยู่ด้วย แต่เธอเองก็ไม่ได้ตอบอะไร เธอคิดว่าจะตอบหากว่าริมุรุได้ถามออกมา และแบบนั้นก็จะกลายเป็นว่า เธอก็เป็นคนที่มีมารยาทที่งาม และดูฉลาดหลักแหลมในสายตาของริมุรุหลังจากได้ฟังคำกล่าวของเทสลาซาฟิลจึงได้ทวนคำพูดขึ้นมาว่า ตัวตนพิเศษงั้นเหรอครับ ฟิลก็ยังอยู่ในความสงสัยและชิออนได้กล่าวออกมาว่า อะไรกันฟังแค่นี้แล้วก็ยังไม่เข้าใจงั้นเหรอ ก็หมายความว่าท่านริมุรุเป็นจอมมารยังไงเล่าชิออนได้ประกาศบอกฟิลและคนอื่นๆที่เหลือไปแบบนั้น แม้ว่าเนื้อหามันจะผิดไป แต่ว่าคิดแบบนั้น น่าจะพอปกปิดสถานะที่แท้จริงของริมุรุเอาไว้ได้สองปีศาจแห่งต้นกำเนิดที่รู้ความจริงแล้วก็ไม่ได้คัดค้านอะไร การบอกว่าริมุรุแข็งแกร่งแค่ระดับจอมมารนั้น มันก็เป็นเหมือนกับการด้อยค่าความแข็งแกร่งของริมุรุหากว่าคนที่พูดไม่ใช่เลขาของริมุรุเองแล้วก็ พวกเขาทั้งสองคนก็คงจะขย้ำทิ้งไปนานแล้ว พลังระดับนี้เนี่ยนะเป็นแค่จอมมารและหลังจากนั้นฟิลได้กล่าวออกมาว่าจะจอมมารฟิลก็อยู่ในอาการตกใจ แต่ว่าสำหรับฟิลแล้ว มันก็เหมือนกับเป็นโลกอีกใบหนึ่งที่กำลังจะถูกเปิดเผยออกมา ที่ด้านหน้าของเขาก็คือจอมมารฟิลอยู่ในสภาพที่นิ่งสงบ เช่นนั้น ไม่ไหวติ่งใดๆ พวกเอเลนที่นั่งอยู่ด้านข้างกำลังดื่มชา อย่างสบายใจกันอยู่แล้วมองไปที่ฟิลด้วยสายตาที่เป็นประมาณว่าไม่รู้หรอกเหรอแล้วดื่มชากันต่อไป โดยที่ปล่อยให้ฟิลผู้เป็น guild master ของตนเองอยู่ในอาการช็อกคนเดียว และจากนั้นริมุรุได้กล่าวขึ้นมาว่า ก็แบบนั้นล่ะนะ ไม่ใช่แค่ฉันหรอก ระดับผู้บริหารที่ต่อสู้ได้เองก็ใช่เล่นเหมือนกัน ถ้าอยากดูจะตามมาก็ได้นะริมุรุได้พูดเช่นนั้น ไม่ใช่การอวยลูกน้องของตนเองที่เกินจริงแต่อย่างใดเลย แต่อย่างที่รู้กันว่ามีอยู่ 3 ตัวตนที่ไปถึงระดับ S ได้เลยก็คือดิอาโบ เททอร์ซาและเบนิมาโล แต่ผู้บริหารคนอื่นๆ ก็ใช่ว่าจะด้อยกว่ากัน ผู้บริหารที่เป็นสายต่อสู้ส่วนใหญ่แล้วเองก็เป็นระดับ rank A พิเศษทั้งนั้น เมืองของอสูรมีตัวตนระดับสัตว์ประหลาดอยู่กันเต็มไปหมดเลย และจากนั้นฟิลได้พูดขึ้นมาว่าได้เหรอครับ ฟิลได้ตอบออกมาเช่นนั้นริมุรุเองก็เห็นว่าเขาเองก็กระตือรือร้นดี ก็เลยพยักหน้าให้สัญญาณ และได้เดินออกจากห้องประชุมไปพร้อมๆกับเหล่าผู้ติดตาม เดี๋ยวเอาไว้ในห้องประชุมมีเพียงแค่เหล่ามนุษย์เท่านั้น ฟิลได้ตำหนิพวกคาบานอยู่นิดหน่อย ที่เหมือนกับพวกเขาจะรู้เรื่องจอมมารอยู่แล้ว แต่กลับไม่ได้บอกอะไรกับฟิลเลย แล้วพวกเขาก็เดินออกไป ภายใต้สัญญาพันธมิตรอย่างไม่เป็นทางการริมุรุก็รับรู้ได้ถึงกลุ่มคนหนึ่งที่บินเข้ามาในอาณาเขตของเขาด้วยยานครอบจักรวาล คนเหล่านั้นก็มีบางคนที่ริมุรุคุ้นเคยอยู่ พวกเขาก็คือหน่วยเวกซัสไนท์ของอาณาจักรดาวากอน ที่มาที่นี่ตามคำสั่งของราชาเวลชนกาเซล ดอกที่เป็นหัวหน้าของหน่วยได้ลงมาแล้วได้ทำความเคารพริมุรุก่อนหน้านี้ก็ได้ยื่นจดหมายบางอย่างมาให้ เนื้อหาในความหมายจะเป็นการบอกให้ริมุรุไปเยี่ยมอีกฝ่ายบ้าง อย่างกับว่าเป็นคนแก่ในบ้านพักคนชรายังไงอย่างนั้น ราชาคนแคระริมุรุก็คิดแบบนั้น แต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกไป และอีกในไม่กี่ชั่วโมงต่อมาภัยพิบัติก็ได้ถูกสัมผัสโดยยานครอบจักรวาลของริมุรุ อสูรขนาดใหญ่ที่ดูแล้วก็น่าจะใหญ่ยิ่งกว่าตัวของอาคารสภาของริมุรุเสียอีก ขนาดตัวของมันและแกนเวทมนต์เหล่านั้นไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลย แต่ว่าก็ไม่ได้หนักเกินมือของพวกริมุรุเริ่มแรกเลยก็ต้องสอยพวกปลาที่บินอยู่รอบๆก่อนริมุรุได้ออกคำสั่งและการปฏิบัติการทางการทหารก็ได้เริ่มขึ้นในทันที และคนที่พุ่งออกไปก่อนสองคนแรกก็คือชิออนกับลังกา ชิออนได้กระโดดขึ้นไปอยู่บนหลังของลังกาก่อนที่ลังกาจะได้วิ่งเข้าไปเหยียบบนอากาศบนท้องฟ้าริมุรุที่เห็นแบบนั้นจะได้พูดขึ้นมาว่าบินงั้นเหรอริมุรุได้พูดอย่างสงสัยเมื่อได้เห็นลังกาลอยอยู่บนอากาศ แต่ว่าอาจารย์ราฟาเอลก็ได้ไขข้อสงสัยนั้นให้ มันคือการเหยียบอากาศที่มีสัตว์อสูรเพียงน้อยนิดเท่านั้นที่จะสามารถเรียนรู้ได้ชิออนได้กระชับดาบโอดากิของเธอเอาไว้ด้านหลัง เธอได้ตะโกนออกมาด้วยเสียงที่ดัง แล้วได้ปาโอดาจิออกไปอย่างรุนแรง ดาบยักษ์ที่มีน้ำหนักมหาศาลได้พุ่งผ่าอากาศแบบที่ไม่มีอะไรมาขวางกั้นเอาไว้ได้ปลายักษ์ที่อยู่ในทิศทางของดาบโอดากิของชิออนที่ถูกฟันขาดครึ่ง เรียกได้ว่าความสามารถของชิออนบวกเข้ากับดาบโอดากิของเธอนั้นมันน่ากลัวมาก แม้แต่ฉลามเมกาโลดอนในตำนานก็ยังกลายเป็นปลาทั่วไปเลย ลังก้าเองก็ไม่ได้ต่างกัน เมื่อไม่มีชิออนอยู่บนหลังแล้ว ลังก้าก็สามารถเต็มที่อยู่กับการต่อสู้ได้ สายฟ้าสีดำที่ปกคลุมทั่วร่างกายราวกับว่าเป็นเสื้อคลุมที่ถักทอด้วยความมืด ได้เสริมให้กับรูปลักษณะของราชาหมาป่าให้น่ากลัวยิ่งขึ้น เพียงแค่ได้วิ่งผ่าน สายฟ้าสีดำก็จะโจมตีศัตรูที่อยู่ใกล้ๆในทันที เขาที่อยู่บนหน้าผากของลังกาได้กลายเป็นสีดำทมิฬ เส้นแสงที่น่าเกรงขามที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง สายฟ้าสีดำอันน่าเกรงขามได้แผดเผา ร่างกายของปลายักษ์จนไม่เหลือชิ้นดี ร่างกายของเมกาโลดอนที่ถูกลังกาโจมตีได้ร่วงหล่นลงสู่พื้น รอบตัวที่ใกล้จะสลายไปแล้วของมัน ยังคงมีร่องรอยของฟ้าผ่าสถิตอยู่เลยด้วยซ้ำลังกาก็ยังคงไม่หยุด เช่นเดียวกันกับชิออน เมื่อเหยื่อรายแรกได้ตายลง ก็จะหาเหยื่อตัวใหม่ ไปจนกว่าจะไม่มีเหยื่อให้พวกเธอจัดการ พอได้เห็นการต่อสู้ของทั้งสองคนแล้วริมุรุได้คิดในใจว่าเป็นการต่อสู้ที่ป่าเถื่อนจริงๆเลยนะทั้งสองคนนั้นแต่ว่าก็เป็นการต่อสู้ที่มีประสิทธิภาพในทางที่พวกเราก็อยู่ในช่วงที่สงบสุขมากจนถึงเมื่อสักครู่นี้แท้ๆแต่เอาเวลาที่ไหนไปฝึกกันนะแล้วหลังจากนั้นริมุรุจึงได้ไล่ความคิดแบบนั้นออกไปจากหัวของเขาก่อนที่เขาจะมองดูการต่อสู้ของผู้บริหารคนอื่นๆด้วย ทุกคนในตอนนี้ก็กำลังจับจ้องเหยื่อของตนเองอยู่และเตรียมท่าที่เข้าชาร์จพลังเต็มที่ทางด้านของเมลิมที่ยืนอยู่กับริเมโลเธอเองก็งอแงตื้อที่อยากจะออกไปต่อสู้ด้วยเธอได้คิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่เธอจะได้โชว์ความสามารถของเธอให้กับริเมโลเพื่อนซี้ของเธอได้ดูแต่ว่าริเมโลก็ได้ปฏิเสธออกไปทำให้เมลิมไม่สามารถทำอะไรได้เพราะในเวลาที่ริเมโลใจแข็งก็ใจแข็งจริงๆส่วนในเวลาที่อ่อนโยนก็อ่อนโยนจนได้คิดว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย ด้วยเหตุนี้การต่อสู้จึงได้เปิดฉากด้วยชัยชนะของชิออนกับลังกา ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า